คาเนโลพอใจกับผลงานกับเบอร์ลังกาและเขาไม่แสดงความคิดเห็นเกี่ยวกับการดวลกับเทอร์เรนซ์คอฟอร์ด โดยล่าสุดนั้นซาอูล คาเนโล อัลวาเรซแชมป์โลกรุ่นซุปเปอร์มิดเดิลเวทของ ดับเบิลยู บี ซี ดับเบิลยู บี โอ และ ดับเบิลยู บี เอ ได้ออกมาเปิดเผยหลังการชกชนะคะแนนเอกฉันท์เอสกาบาลังกา หนึ่งร้อยสิบเจ็ดต่อหนึ่งร้อยสิบ หนึ่งร้อยสิบแปดต่อหนึ่งร้อยเก้า สองเสียงว่าผมมีความสุขมากผมรู้สึกดีผมได้ทำในสิ่งที่ควรทำนั่นคือผมชนะการชกในครั้งนี้ผมพอใจมันเป็นค่ำคืนที่สนุกสนานเหมือนกับอีกคืนหนึ่งที่ทำงานผมชอบชกมวยคุณคงเห็นสิ่งนี้ในคืนนี้เมื่อถูกถามถึงเรื่องการไม่น็อกเอาท์คาเนโลเขาได้ตอบว่าสิบสองยกมีไว้เพื่ออะไรเพื่อแสดงให้เห็นว่าใครเก่งที่สุดผมทำแบบนั้นการน็อกเอาท์เป็นสิ่งที่พิเศษผมทำในสิ่งที่ผมต้องการเพื่อชนะการชกในครั้งนี้เบอร์ลังกาไม่ได้ชกแบบที่เขาเคยทำเขาป้องกันตัวเองมากขึ้นเล็กน้อยนั่นคือสาเหตุว่าทำไมถึงเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นแต่ผมทำในสิ่งที่ผมต้องการเพื่อชนะการชกในครั้งนี้ซาอูล คาเนโลกล่าวส่วนเรื่องแผนการดวลกับเทอร์เรนซ์คอฟอร์ดคาเนโลปฏิเสธที่จะแสดงความคิดเห็นในตอนนี้เขาเพียงบอกว่าเขาจะใช้เวลาพักผ่อนกับครอบครัวสักพักจากนั้นเขาจึงจะตัดสินใจว่าเขาจะเลือกเส้นทางไหนนั่นเอง